มีคนถามมาเยอะครับว่าทำยังไงดีคะถ้าเกิดว่าแฟนไม่มีเวลาให้ อันนี้คุณต้องดูก่อนนะครับว่าไอ้ที่ไม่มีเวลาให้นี่มันขนาดไหนนะฮะเพราะว่าไอ้ไม่มีเวลาให้แบบเดือนหนึ่งมีเวลาให้วันเดียวอะไรแบบนี้มันก็รู้สึกว่ามันไม่เหมาะนะแล้วมันก็ไม่ใช่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ต้องการความรักแบบนี้แต่ถ้าเกิดเอาละคุณเข้าใจสภาพนะครับว่างานการที่เขาทำนะครับเช่นเป็นหมอหรือว่าเป็นทหารต้องเข้าเวรอะไรแบบนี้นะครับแล้วรู้สึกว่า เวลามันน้อยเลยตรงนี้แต่เขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรนอกลู่นอกทางนะฮะอันนี้นะครับสิ่งที่คุณจะต้องคิดกับตัวเองคือ1นะครับต้องหัดมองโลกในแง่ดีบ้างนะครับว่าอะไรลองดูสิเขาไปทำอะไรเขาไปทำงานจริงหรือเปล่านะครับถ้าเขาไปทำงานจริงๆนะฮะคุณรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเขากลับบ้านกี่โมงอะไรยังไงต้องดูว่าหน้าที่ของผู้ชายจริงๆแล้วเนี่ยคือการออกไปหาทรัพยากรนะ ถ้าเกิดไปอย่างสมัยก่อนเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่ามนุษย์อยู่ถ้ำเนี่ยถ้าผู้ชายนั่งอยู่กับถ้ำตลอดเวลา24ชั่วโมงนี่คุณไม่มีข้าวกินนะมันไม่ออกไปล่าหมูล่าม้าล่าเนื้อล่าอะไรให้คุณเนี่ยคุณไม่มีข้าวกินนะดังนั้นหน้าที่ของผู้ชายจริงๆแล้วมันต้องออกไปนอกถ้ำออกไปล่าสัตว์ออกไปหาอาหารเพื่อมาเลี้ยงดูครอบครัวดังนั้นต้องคิดไปในแง่ดีก่อนว่าเฮ้ยเขากำลังทำหน้าที่ของเขาอยู่นะครับแต่ไอ้ตรงนั้นต้องเป็นสิ่งที่คุณสามารถพิสูจน์ได้นะว่าไม่ใช่แบบหายไป3วันแล้วว่าทำงานแต่ติดต่อไม่ได้อันนี้ก็เรื่องที่แบบว่าคุณต้องคิดดูดีๆละนะครับแต่ข้อแรกคือคิดในทางบวกก่อนว่าเขาออกไปนอกถ้ำเพื่อหาทรัพยากรมาให้กับครอบครัวข้อที่2ครับคุณอาจจะต้องออกไปใช้ชีวิตของตัวเองบ้าง นะครับออกนั่งรอเฉยๆมันฟุ้งซ่านนะครับออกไปเที่ยวกับเพื่อนกับฝูงออกไปเจอครอบครัวออกไปเจอพี่น้องออกไปเจออะไรแบบนี้บ้างนะครับเราจะได้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ใช่แบบใช้ชีวิตกับการนั่งรอใครสักคนไปอย่างเดียวอย่างนั้นเวลามันก็หมุนไปเรื่อยๆหายใจทิ้งไปวันๆนะครับความสุขไม่ได้มีแค่ผู้ชายหรือว่าแฟนความสุขมีเต็มไปหมดเลยคุณสามารถออกไป enjoy กับเพื่อนฝูงเป็นใจกับครอบครัวแล้วก็ ใช้ชีวิตให้มีความสุขในรูปแบบของคุณได้ในระหว่างที่ คุณรอใครสักคนนะครับอย่าให้ความรู้สึกการรอคอยนั้นมาทำให้ทรมานนะครับใช้เวลารอนั้นไปพัฒนาตัวเองที่เป็นประโยชน์ข้อที่3ครับคุณก็ต้องรู้จักรักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองให้มากขึ้นนะครับไอ้การนั่งรออยู่เฉยๆแล้วขาดเขาแล้วจะตายอย่างเดียวเนี่ยคุณกำลังทำตัวเป็นกาฝากหยุดนะครับอย่าทำอะไรแบบนี้รู้จักเรียกว่าพอพัฒนาตัวเองแล้วเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วรักตัวเองเป็นนะครับเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันสามารถเอาเวลาตรงนี้ไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์ให้ตัวเองได้นี่ว่าบางคนก็บอกว่าไปทำสวยออกกำลังนะครับเพื่อสุขภาพของตัวเองบางคนก็อาจจะไปเรียนถ่ายภาพเรียนทำกับข้าวอะไรแบบนี้เพื่อมาหาอาชีพเสริมให้กับตัวเองอันนี้เป็นการดันตัวเองให้สูงขึ้นในระหว่างรอใครสักคนแล้วมันจะทำให้คุณไม่เครียดนะครับแล้วก็จะทำให้คุณภูมิใจในตัวเองดีกว่าที่ไปนั่งรอใครสักคนเมื่อไหร่เขาจะมาถ้าเขาไม่มาแล้วความสุขเราจะหายอะไรแบบนี้ ชีวิตเหนื่อยนะครับมันจะอยู่ยากข้อที่ 4 อย่าเปรียบเทียบแฟนเรากับแฟนคนอื่นทุกชีวิตเป็นปัจเจกไม่เหมือนกันเลยนะครับเนี่ยทำไมแฟนคนนั้นเขากลับบ้าน5 โมงเย็นทุกวันทำไมแฟนคนนั้นเขาเสาร์อาทิตย์เขาอยู่แต่ละคนไม่เหมือนกันอันนี้ผมบอกไว้ก่อนคุณเอาไปเปรียบเทียบเมื่อไหร่คุณก็จะเจออะไรที่เหมือนกับว่าจะมีสิ่งที่ดีกว่าเสมอเสมอเสมอแล้วคุณจะรู้สึกว่า สิ่งที่คุณได้อยู่มันไม่เพียงพอคุณต้องดูว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเขาทำเพื่อครอบครัวเพื่อคุณเพื่อลูกหรืออะไรหรือเปล่าที่เวลาที่เขาไม่อยู่หรือเขาไม่ว่างหรือเขาทำสิ่งนั้นเพื่อตัวเขาเองอยู่คนเดียวเช่นบางคนก็ บอกไม่ว่างติดธุระนะครับแต่ไปหาเพื่อนได้ทุกวันนะครับไป เล่นบาสได้ทุกวันเล่นบอลได้ทุกวันเข้าไปเล่นเกมได้ทุกวันอะไรของวันแล้วคุณเป็นเรียกว่าคนสุดท้ายที่เข้ามาอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้แฟนไม่มีเวลาไม่ใช่แฟนไม่มีเวลาให้อันนี้ก็เรียกว่าแฟนไม่สนใจเขายังไม่ได้รักคุณขนาดนั้น แต่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาสนใจคุณแต่เขามีอะไรที่เขาต้องไปทำจริงๆอันนี้อีกเรื่องหนึ่งดังนั้นอย่าเปรียบเทียบแต่ละคนไม่เหมือนกันฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการพัฒนาตัวเองเข้าใจในเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งเข้าใจผู้ชายอย่างลึกซึ้งนะครับแนะนำคอร์สที่ First Class จะทำให้คุณเปลี่ยน mindset นะครับเป็นคนที่เขาเรียกว่า คิดแบบมีความสุขได้รักตัวเองเป็นเขาเรียก self esteem พอ self esteem มาปุ๊บคุณจะมองโลกอีกแบบหนึ่งเลยนะครับจะมองความรักอย่างเข้าใจนะครับจะมองเวลาเขาไปไหนเวลาเขาทำอะไรนี่คุณจะเข้าใจหมดทุกอย่างเลยนะครับเปลี่ยน mindset ตรงนี้นะครับบางคนบอกว่าไอเรียนแล้วจะทำให้รู้สึกว่าแหมเหมือนเรียนแล้ว classy ขึ้นอะคนบอกว่าความคิดดูแพงดูดีมากเลยใช่ครับนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเรียกว่าเปลี่ยน mindset ของคุณเข้าไปแล้วก็สร้าง deep attraction ให้เกิดขึ้นนะครับ deep attraction คือเขาเรียกว่าความเข้าใจประสานกันในเบื้องลึกระหว่างคนที่อยู่ด้วยกันถ้าคุณเกิดขึ้นตรงนี้ deep attraction เกิดได้นะ ไม่มีอะไรต้องกังวลอีกต่อไปเลยเขาจะหายไป7วันคุณก็ยังมั่นใจเขาเขาก็ยังมั่นใจคุณนะครับและรักแท้มันควรจะเกิดสิ่งนี้ให้ได้ลองไปดูครับ First Class จะบอกคุณไว้หมดทุกอย่างว่าวิธีการ create หรือการทำให้เกิด deep attraction ตรงนี้ต้องทำอย่างไรบ้างทักไปที่ Club Gig ครับ